สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยครับ วันนี้แอดมินวินครับพามาอยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะเป็น เอ่อ เป็นงานกินปลานะนะเป็นงานประจำปีแต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนู้นก่อน โน่นโน่นดูทางนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศ สดๆครับนะณบริเวณ นะครับ นะสันเขื่อนลำปาวว่างั้นนะ <laughs> เพื่อนบอกว่าสันเขื่อนลำปาวนะครับ นะพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็ พื้นที่การจัดงานเนี่ยนะครับนะอยู่ นะบริเวณชายน้ำเลย นะครับ นะนี่คือ นะเสน่ห์ของ นะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ละครับ นะเท่าที่ดูนะครับขับรถมาเนี่ย นะเป็นบรรยากาศของ นะ กลุ่มของ ชาวบ้านนะครับที่ตั้งหมู่บ้านอยู่อย่างกระจัดกระจายฮะแล้วก็นะครับอาชีพหลักก็ทำนาและนะครับทำประมงนะครับจะเห็นได้ว่า นะครับในพื้นที่ของโซนอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนลำปาวตรงนี้เนี่ยนะครับนะระบุเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่นะครับนะพื้นที่สันเขื่อนลำปาวว่าอย่างนั้นนะ นะครับซึ่งขับรถมานี่เห็นแต่หมู่บ้านนะครับไม่รู้ว่าเขื่อนมันเริ่มจากตรงไหนแล้วก็ นะครับ นะมันคือพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่าที่เห็นเนี่ยนะ <laughs> นี่นะครับทีมงานนักมวยนะครับทีมงานนักมวยที่มาถึงก่อนตอนนี้นี่นะครับต้องบอกว่า นะครับ recovery ร่างกายอยู่ <laughs> นี่นะครับ recovery ร่างกายอยู่เล่นน้ำเล่นน้ำนะครับ นะ เล่นน้ำกันอยู่ นะครับมีรายการต่อยอยู่ตอนเย็นนะครับแต่ว่าเห็นน้ำแล้วอดใจไม่ไหวว่าอย่างนั้น นะครับแอดมินก็อยากเล่นน้ำแหละแต่บอได้มีเสียผามาเปลี่ยน <laughs> นะครับ นะก็จะเป็นเด็กๆแล้วครับนะเล่นน้ำอย่างสนุกสนานสัญญาณภาพชัดเจนไหมฮะ สัญญาณภาพชัดเจนดีไหมครับ เพราะว่าค่ำคืนนี้นะครับมีมวยดีๆให้เราได้รับชมกันนะครับเป็นกลุ่มของนะต้นกล้ามวยไทย นะครับในพื้นที่นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสารคาม นะรวมไปถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็นะครับมีมวยมาชกเช่นเดียวกันนะ นะครับงานค่ำคืนนี้นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นงานกินปลานะครับนะ เป็นงานกินปลา นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีเช็คนะคู่มวยก่อนก็แล้วกัน นะครับนะเอาคู่มวยมาเล่าให้ฟังก่อน นะ คู่มวยค่ำคืนนี้นี่ นะครับก็จะเป็นคู่มวยที่ นะ กลุ่มหลักๆจะเป็นกลุ่มต้นกล้ามวยไทยละครับ กลุ่มต้นกล้ามวยไทย นะ อยู่ไสล่ะ นะครับคือว่าเห็นบัดเนี่ย <laughs> นะครับมาถึงก่อนก็ได้มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับมาฝากพี่ๆนะ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยครับ นะที่รักแล้วก็ชอบในนะครับวิถีชนบทวิถีชาวบ้านนี่ชาวประมงนะครับ พูดนะครับนะ น่าจะมาจากแพปลา นะครับน่าจะมาจากแพปลาครับ กำลังเข้าฝั่งโอ้แสดงว่าไปจับปลามาแน่เลย นี่ นะครับตรงนี้นี่น่าจะเป็นกลุ่มที่รอรอรับ เดี๋ยวผมพาไปดู น่าจะใช่นะน่าจะใช่ <laughs> ท่านบนอท่านบนอ นะครับเดี๋ยวไปดูวิถีชีวิตนะครับนะของคนที่นี่ก่อนกันแล้วกัน นะครับท่านบนอ นะครับท่านบนอท่านบนอ เดี๋ยวพาไป นะครับเดี๋ยวเราไปดู โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูปลากันดีกว่านะครับเขาน่าจะจับปลาออกมา ไหม น่าจะจับปลามานะ หรือเปล่า โอ้เขาตักจากกระชังปลาเลยนะ นะครับ ตักจากกระชังปลาใส่ท้ายรถเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ นะครับถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะที่ได้มาสัมผัสสัมผัสบรรยากาศของนะชาวบ้านที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นยอนะ
อันนี้ก็เป็นคนสวย
โอ้ครับผม <laughs>
โอ้โอ้โอ้
อืมนี่ นะครับเบ้ยวะ
เขาเจ้าก็ต้องบอกกันไว้
ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาที่จับมา จาก
ในกระชัง
ในกระชัง
ที่เขาเลี้ยง
กระชังนู่นที่เห็นอืม โอ้
โยนลงทาง
นี่ครับ
น้ำก็ได้ตัวนึง
อันนี้คือเอามาเก็บไว้บ่ เอามาเก็บไว้ในงานนี้บ่ครับ
ค่ะ เอา เอาแนวมา
ก็คือเก็บมาจากกระชังแล้วก็นะครับเอามาขังไว้ตรงนี้ ปลา
แม่นกะละมังพระเจ้างูมีน่ะ
นี่นะครับทีมงานที่เตรียม นะครับเตรียมปลาไว้ งานโทษนะฮะงานนี้เรียกว่างานอะไรนะ
งานกินปลาพาเที่ยวหัวหินถิ่นลำปาว
กินปลาพาเที่ยวหัวหินถิ่นลำปาว
อ่า
นะครับ จัดทุกปีไหม
ทุกปี
ทุกปีเลย รับผิดชอบโดยหน่วยงานไหนฮะ
เอ่ออบตหัวหินค่ะโดยนายกอัครนันท์ปัญญาเจริญโรจน์ค่ะ
อืม ครับ ก็ได้พาพี่ๆ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยมาชมบรรยากาศนะฮะของนะครับ งานที่ อันนี้ข้อมูลเยอะ ข้อมูลเยอะมาก <laughs> อันนี้คือเราเรารับจากกระชังปลานี่ เขานับเป็นกิโลมาบ่เรื่องไหน
กิโลมาค่ะ
เป็นกิโล ณ ตอนนี้นี่กิโลกรัมละ
เจ็ดสิบบาทค่ะหน้าบ่อ
หน้าบ่อเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามร้านตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ที่เซลล์เข้ามารับ
ครับ
แล้วเขาจะมาขายต่อ
อ๋อ
แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันค่ะ
แสดงว่าก็จะมีเซลล์รายใหญ่มาซื้อ
ใช่
และมีชาวบ้านที่จะเป็นรายย่อยมารับซื้อไหมมีไหมฮะ
มีค่ะมีมาซื้อแต่ซื้อก็ไปกินอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเอาไปเยอะก็จะเป็นอ่าบริษัทนั่นแหละ
อืม อ๋อ ใครอยากซื้อไปกินก็มาซื้อได้
ที่นี่ค่ะ
หรือใครที่อยากซื้อไปขายทำกำไรก็ก็จะได้ราคาหน้ากระชังแหละ
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้เอ่อราคาที่เท่ากับจำนวนเอ่อที่ซื้อเยอะๆ
จ้ะ
ตามตามเจ้ารายใหญ่มาซื้อเนาะ
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าหน้ากระชังตอนนี้ถ้าเกิดว่าเหมาเหมาเนี่ยนะครับนะรายใหญ่นะก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนะตอนนี้นะ ราคาขึ้นพีคสุดเท่าไหร่ พอทราบไหมฮะ
เพิ่งขึ้นนี่ละ
อ๋อ นี่คือขึ้นสุดๆก็จะอยู่ประมาณนี้เจ็ดสิบบาท
อันนี้อันนี้เพิ่งขึ้นปีนี้แหละเมื่อก่อนก็ประมาณหกหกสิบห้านะแม่หกห้าหกแปดแล้วก็เจ็ดสิบเนาะ
อ๋อ ไหนไหนคุณแม่เจ้าของกระชังปลาอยู่ไหนเนี่ย
เพราะว่า เจ้าของกระชังปลาไม่มา
<laughs> อ๋อ นี่แหละครับ วิธีการก็คือไปรับซื้อหน้ากระชังมาแล้วก็มาจัดงานประจำปีของเรา
ใช่
นะครับ งานประจำปีก็จัดขึ้นในช่วงเดือนเดือนมีนานี่แหละ
อ่า
ของทุกปีไหมฮะ
มกราแล้วแต่ช่วงค่ะ ปีที่แล้วเราจัดมกรา
มกรา
ใช่
อ๋อแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ปีนี้
ความสะดวกในพื้นที่แล้วก็ปลาด้วย
ใช่ ใช่เพราะเรามีเอ่องานประเพณีพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก
อาๆรอบที่แล้วผมก็มาเพราะว่าวันนั้นนี่รู้สึกมีมีมวยด้วย ได้พาพี่ๆแฟนมวยเนี่ยมาดูมวย แล้วก็วันนั้นรู้สึกจะมีการรำถวายด้วยนะนะครับนะก็จะส่งจากแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเข้าไปร่วมรำ
ใช่
นะฮะบรรยากาศแบบนะครับน่าอิจฉานะน่าอิจฉานะครับ วิถีชีวิตของของชาวบ้านที่นี่นะครับนะมีต้องบอกว่ามีปลารับประทานทั้งปีอะ <laughs> นะครับนะเพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงเป็นกระชังนะครับ แอบถามนิดหนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งมีกี่กระชัง
เจ้าหนึ่งอย่างพี่จิมีเท่าไหร่พี่จิมีกระชังเท่าไหร่ตอนนี้หกหก
หกสิบกระชัง
บางคนก็สามสิบยี่สิบ
กระชังหนึ่งนี่ได้กี่ตัน
อ่าแล้วแต่
ขนาดของปลา
กว้างขุดอ่าใช่กว้างไม่ใช่
อ๋อเขาเขาจะมีกระชังเฉพาะ
ขนาดของกระชัง ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานว่าต้องเท่านี้เท่านี้
มีค่ะสามสาม สาม
มันมีมันมีน้ำแข็งมาสั่นนะลูก
สามจุดห้าคูณสามสามคูณเจ็ดประมาณนี้
อ่า
แล้วแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นอีก
นาเสียง
ครับ
ก็จะมีปริมาณประมาณตัน
กระชังหนึ่งนี้ได้เต็มที่กี่ตัน
อันนี้น่าจะสามแม่อันนี้สามจุดห้ามั้
แค่ลากนะที่บอกช่วยให้ปูไว้ไปเอา
อีแม่ แม่ถ้ากระชังแบบนี้เลี้ยงได้สูงสุดกี่ตัน ตามสถิติ
อันนี้มันสามจุดห้า
ประมาณหนึ่งตัน
เก้าร้อยถึงตัน
เอาหนึ่งตันคูณเจ็ดสิบบาทครับ ระยะเวลาการเลี้ยงแม่
สี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือน โอ้ย้ายมาอยู่นี่ดีๆ <laughs> เราย้ายมาอยู่นี่ไหม เรามาเลี้ยงปลาในกระชังกันนะครับสี่เดือนนะครับ เอาเคาะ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  นะครับ ปลาหนึ่งกระชังเนี่ย อายุนะครับ การเลี้ยงประมาณสี่เดือน นะครับหนึ่งกระชัง นะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งตันหนึ่งตันคือหนึ่งพันกิโล นะครับ
เจ็ดสิบไปคูณ
นะคูณเจ็ดสิบ โอ้ เยอะฮะ นะครับสรรพากรไม่เข้าใช่ไหม <laughs> อ่าโอเคน่าอยู่มากที่นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือพื้นที่ของเขื่อนลำปาวไหม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนลำเปล่า
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว
ก็คือ
แต่ว่าน่าจะเป็นต้นเขื่อน แต่ว่าคนที่นี่เขาจะเลือกเอ่อเขาจะเรียกว่าหางเขื่อน
หางเขื่อน
หางเขื่อนลำปาว
อืม
แต่ที่จริงมันอยู่ต้นต้นเขื่อน แต่ว่าท้ายเขื่อนจะอยู่ตรงนู้น แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่าท้ายเขื่อนลำปาว
อ่า
หางเขื่อนลำปาว
ครับ ก็คือ <coughs> ผมเคยไปตรงที่วิ่งจากแยกยางตลาด แล้วก็เลี้ยวตัดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นสันเขื่อนที่เขาเรียกว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไง
หาดดอกเกต
เออ หาดดอกเกดตรงนั้นเรียกพื้นที่อะไร สันเขื่อนหรือว่า
อ่ะ อันนั้นเป็นหน้าเขื่อน
หน้าเขื่อน
หน้าเขื่อนลำปาว
เออ แสดงว่าเราเข้าไปคนละฝั่ง
ใช่ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็เหมือนกับอยู่ตรงข้ามเลยไหม
อันนั้นจะเข้าปากทางเขื่อน
ครับ
จ้ะเข้าปากทางเขื่อน
นะ ก็ต้องบอกว่าโซนโน้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เที่ยว
นะครับ
ที่นี่ก็เที่ยวได้
อ่า แล้วก็ถ้าอยากเที่ยวแบบเข้าถึงบรรยากาศของนะ ความเป็นอยู่ของคนในวิถีชุมชนเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับ นะ แล้วก็นะครับแพปลาเยอะมากนะครับนี่ นะครับ กระชังหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงกันสี่เดือน นะครับ เลี้ยงกันสี่เดือน ปลาเปีย มีใครจะรับไหมฮะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยครับเข้ามาแล้ว ทักทายกันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่คน คนโลโก้ใช่ไหม นะ เกษตรกรหัวใจสู้ ไอ้เฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ ทางนี้เลี้ยงปลาไอ้ทางนี้เลี้ยงปลา สวัสดีครับนะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับผม นะครับ ทางนี้เลี้ยงปลาฮะ ทดสอบสัญญาณครับ เพราะว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะมีนะครับนะการแข่งขันมวยไทยนะครับ เป็นเด็กๆต้นกล้ามวยไทยในพื้นที่นะครับ จังหวัดสารคาม นะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับนะเท่าที่เห็นใบรายการคร่าวๆเนี่ยนะครับ มีค่ายมวยจากนะครับ หลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานเราล่ะ โดยเฉพาะนะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคามนะครับ ขอนแก่นก็มานะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมวยกันแต่ว่านะครับ ระหว่างนี้ระหว่างตรวจสอบสัญญาณ ชัดเจนไหมถ้าชัดพิมพ์หนึ่งให้หน่อยเร็ว ถ้าชัดเจนพิมพ์หนึ่งให้หน่อยครับวันนี้มีมวยไหมครับ <laughs> มีฮะที่มานี่เพราะว่าพามาดูมวยด้วยนี่นะครับแต่ว่าก็มาเจอเท่าแก่เนี้ยครับนะเจ้าของกระชังปลาต้องบอกว่าเลี้ยงสี่เดือนนะครับ นะ เลี้ยงสี่เดือนได้เจ็ดกำปั้นพี่น้อง เออ นะ คุณแม่คุณแม่ทำอาชีพเลี้ยงปลากระชังนี่กี่ปีแล้ว
ปี เจ็ดเก้าอันบ่ เลี้ยง ก็ปี ห้า ห้าเก้าคือสี่เก้าสี่เก้า
สี่เก้า ปีนี้หกเก้า
เลี้ยงแต่สี่เก้า
ยี่สิบกว่าปี นะครับ ผมว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบกระชังมันบอก
วะ
มีเท่าไหร่หกสิบ มากกว่านั้นอีก ปื๊ด
หลาย
เยอะจัดเยอะจัดนะครับนะ แล้วปลานี่ต้องบอกว่านะครับเป็นอะไรที่กินไม่อิ่มเด้
แปดสิบ คน
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มไหมแม่
กลุ่มสหกรณ์
เป็นกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลาในกระชังบ่
นิลในกระชัง
อันนี้เป็นเฉพาะปลานิลเลย
จ้า
ที่เลี้ยงนี่ปลานิลทั้งหมดเลย อืม เนี่ยกระชังเท่าเนี้ยนะครับเลี้ยงสี่เดือนนะครับได้เจ็ดกำปั้น <laughs> มาบ่ซุ้มเจ้ามาเรียกบ่ เออนะครับใครยังโสดนะเออนะทางลัดของเราคือมาหาจีบสาวทางนี้ครับผม <laughs> มาหาจีบผู้สาวทางนี้ฮะ เออนะครับแต่ว่าต้องขยันเด้ นะครับต้องขยันเด้ นะครับต้องขยันทำมาหากินนี่นะครับ นะในน้ำมีปลานะครับนะแล้วก็พื้นที่นะครับท้ายเขื่อนเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปก็จะเป็นที่นา นะครับไม่ขาดน้ำแน่นอน ขอให้ขยันก็พอนะครับขอแค่ขยันสวัสดีพี่รงรถครับสวัสดีฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากบอกด้วยว่าค่ำคืนนี้แอดมินวินพามาอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจะพามาดูมวยนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับพอดีนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่จัดงานนะครับงานกินปลาประจำปีนะครับ นะ
เขางัดช่วยกันได้บ่ล่ะ
นะครับทีมงานนี่นะครับนี่
พอจะไหวงัด
นะครับมาควบคุมการตะเตรียม ต้องบอกว่าเป็น วัตถุดิบครับที่จะใช้ในงานกินปลาปีนี้ล่ะครับ
ปลาหนึ่งตัน
นะ อันนี้อันนี้เอามานี่หนึ่งตันบ่แม่
ปลามะเผาเนี่ยหนึ่งตัน
ปลาเฉพาะปลามาเผานี่หนึ่งตันแสดงว่าน่าจะมีกิจกรรมหลายกิจกรรม
กุ้ง
นะครับ เออผมขับรถเข้ามาผมเห็นบ่อที่มันมี มันมีอ่าการเลี้ยงผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงอะไร อันนั้นบ่อกุ้งอ๋อ นะครับนะขับรถมาเนี่ยนะครับมันเป็นแบ่งเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับแล้วก็
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
นะครับ หนักแห้งปลาหนึ่งตันเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะใช้ในงานค่ำคืนนี้และวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ งานมีสองวันนะนะครับ นี่ ออนซอนหัวหินถิ่นลำปาวนะครับ นะ ทางนี้นี่ต้องบอกว่า นะเป็นความเป็นความโชคดี <laughs> นะครับนะของคนในพื้นที่นะที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับในการทำนะครับอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ปื๊ดว่ะ ปื๊ดว่ะ ว่ะ ว่ะ อันนี้หนึ่งตันนะอยู่ที่นี่นะครับ นะ <laughs> ตีเป็นมูลค่าก็คือ นะครับเจ็ดกำปั้น ปลาหนึ่งตันเท่ากับเจ็ดกำปั้นครับราคาหน้ากระชังแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่ตลาดนะถ้าเป็นปลาเผาแล้วพร้อมทานนี่ก็มีไม่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแล้วครับ นะถ้าขอนแก่นนี่มีร้อยห้าสิบนะไซส์ใหญ่ <laughs> นะครับ นะขอนแก่นนี่มีร้อยห้าสิบนะ นะครับ
ไปงัดปากมันถึง
นะ นะถ้าใครสนใจนะครับนะวิถีชีวิตหรือว่าสนใจอาชีพนี้มาศึกษาได้ครับ นะครับตำบลหัวหินครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมีให้ดูครับ มีให้ได้เรียนรู้นะครับ นะสวัสดีครับสวัสดีพี่เอเล็กด้วยหน้าฟาร์มกิโลละกี่บาทเจ็ดสิบบาทครับ พี่เอ นะครับตาสะออนแท้วตี ปาดนะครับ นะมานี่ไม่ต้องกินข้าวกินแต่ปลาพอ <laughs> นะครับ นะใครมักเผากินเผาครับใครมักทอดกินทอด นะครับ
ไป
ควรล่ะโอ้ย
ยกซอย นากินดีเนี่ยนะ
ไม้หนึ่งไม้หนึ่งวันนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบโลพุ่นละ บักไงนึงอ่ะ ปาด
กันเอามาสี่ร้อยโลพอดีเนาะ
อืม
เอามาลงบัดนี้ก็แปลอีกสี่ร้อยโล
อืม นี่แหละครับปึ๊บ
แม่นบ่มัน
ว่า
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามีแพ
มันบ่นกยางขอให้แม่งน้ำมันอยู่ได้อยู่
จังซี่คัน คันฮู้แล้วเอาลงไปลากเอามาเลยมันจังสำบาย
โอ้หมายถึงว่าลากมาจากโน่นแล้วก็ตามลำน้ำมาเลย นี่ไม่ต้องถ่าย นะครับแต่ว่านี้นี่ต้องใช้กำลังพละกำลังเยอะมากครับนี่แต่ละ นะแต่ละแต่ละครั้งที่ตักขึ้นมานี่ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบสี่สิบห้าตัวพุ่นละ นะครับตัวหนึ่ง เกือบโลแหละไปเกินไหมไอ้ ตัวหนึ่งนี่ถึงโลไหม ถึงนะ ประมาณโลนะ โอ้ยวะ ใช่ นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับผู้ใดอยากกินปลานะครับนะแจ้งมาได้ครับแจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวจะกินแทนให้ <laughs> นะครับนะค่อยอยู่นี่ทั้งคืนแสดงว่าค่ำคืนนี้นี่เริ่มมีการ นะครับปรุงอาหารกันแล้วล่ะ นะ
มื้ออื่นเขาจะเอาแจกฟรีนะครับ
พรุ่งนี้แจกฟรี
แจกฟรีครับ
กิจกรรมเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้เล่าให้ฟังหน่อยไอ้
ก็แจกฟรีแล้วก็มี การ น้ำจิ้ม
นี่ทำน้ำจิ้มด้วยนะครับประกวดรสชาติของน้ำจิ้มว่าใครจะ
มีปลาใหญ่น้ำ
เด็ดสุด
อย่างที่คนละตัว
มีปลาใหญ่กุ้งใหญ่
นี่นะครับมีทั้งกุ้งทั้งปลา แสดงว่ากิจกรรมพรุ่งนี้นี่แน่นวันเลย
แม่นวันครับ
เนาะ
แต่ที่มีเตาย่าง
อ่า
ครับเตาย่างอยู่
โอ้แสดงว่างานจริงๆนี่พรุ่งนี้ นะที่จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการ นะครับประกวดประชันขันแข่งกันในเรื่องของน้ำจิ้มในเรื่องของเขามีประกวดปลาใหญ่ไหม
นี่ครับประกวดไปแล้ววันนี้
วันนี้ประกวดไปแล้ว ตัวที่ใหญ่ที่สุดในงานนี่จักกิโล
โลขึ้นวันอ่ะ
ผู้ใดได้ตำแหน่ง
เจ็ดโล
ปลานิลเราเนี่ย
ครับ
เจ็ดกิโลเออ
ไปสอบถามเขาว่าเลี้ยงสองปี
เลี้ยงมาสองปีแล้ว
เจ็ดโล
เออผมถามหน่อยพันธุ์ปลานี่คือเราเพาะเองไหม
ไม่ครับเขาเพาะให้
เป็นพันธุ์ที่เพาะมา เราก็ปล่อยลงกระชังเป็นรุ่นเป็นรุ่นแต่ที่สองปีนี่คือมันอยู่ในไหน
สองปีที่ป่าที่ที่มันตกใส่ครับที่เขาเอาจับไปแล้วไปตกใส่เขามาเลี้ยงไว้ต่างหาก
โอ้แต่ว่าไม่สามารถทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
เพราะอะไรครับเพราะว่าป่านี่มันเขาสิมันมาแล้ว
โอ้ นี่
ป่าเขามาลงกับสร้างคือเขามัน
ไว้เอาประกวดอย่างเดียวเลย
ครับ
นะครับตัวใหญ่ที่สุดในงานเจ็ดกิโล <laughs> โอ้ย นะครับ
แปดเดือน
ได้แบกเอาพุ่นแล้วป่าเจ็ดกิโลแหม นะครับอยู่ต่อเลยครูวินว่าสั่น <laughs> ไม่ นะครับ
ขวมได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา นะครับ ไปหาถามนะครับว่าที่แม่เฒ่ากันเด้อ <laughs> เออเนี่ยตัวบักใหญ่หนึ่งตัวละกิโลโอ้โยโยโย
บ่หาเจ้า
นี่แหละครับมันมันหัวด่วนมันหัวด่วน
ตาย
ตายตายมาตรฐานรอบนี้
ตายแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเพิ่งที่ตายนี่ละ
เออ
เดี๋ยวใส่ถังเลย ที่ตายเลยเจี๊ยบ
นะครับหัวด่วน
ก่อน
ไม่ใช่อะไรนะนะครับปลาหัวใจวาย
ยกก้องเล็กขึ้นมาจะยกถังอะไรขึ้นมา
เออมันด่วนลงมาจากเงื่อนท้ายรถพุ่นแหม
ตาย บ้าเว้ย
ปลามันหนักแห้งครับหนักแห้งอีหลีพี่น้อง พูดล่ะ
เอาเล็กขึ้นมาครับลงมา
นะครับ นะลำพังโครงเหล็กนี่ก็หนักพอแรงแล้วไหนจะปลาในนี้อีก เอาทุลักทุเล นะครับนี่คือนะครับความตั้งใจของทีมงาน
ปลาออกเดี๋ยว
ผู้จัดงานแล้วครับที่จะเตรียมนะครับวัด เขาเรียกว่า เอ่อวัตถุดิบที่สดนะครับนะ มาแล้ว พูดแล้ว นะสดอีหลีสดอีหลีนะครับพี่ตัวละกิโลตัวละกิโลพุ่นเนี่ย
ซุ่มนี่ออกมาคั่วเลย
นี่นะครับ
เดี๋ยว มันมันมันตายแล้วตู
เอามาครัวนี่แปลว่าอะไรไอ้ เอามาครัวนี่คืออย่าง
ชำแหละครับชำแหละ
มาเลยละทำแหละ
ชำแหละ โอ้
ทำแหละไว้ถ้าย่างตอนเช้า
ปาดเอาขี้ออก
โอ้
หมกม่วงถ้าไม่ใส่ขี้พ่อไปกินนี่ขึ้นบ้าน
โอ้เอา นะครับเมีย สุดอิหลีนะครับสะอ่อน
ชำแหละเลยไว้แต่ย่างตอนเต้า
นะครับ
เอาเอาลงไปสักวัน
แสดงว่าพรุ่งนี้นี่มีงานแต่เช้าเลย
เขาจะมาจับเอาตัวต่อตายมันขึ้นไป
ครับเช้าเลย แจกปลาฟรี
โอ้ยแจกมีปลาแจกด้วย
ปล่อยเอาลงไป
นะครับ
คิวครับก็
บ่ต้องหากับเขามา
ต้องมายกเอาซุปมันจม
เออหนึ่งแต่เขามากับพ่อ
แกกี่โมงคะ
<laughs> นะครับนะหนึ่งแต่เขามากับพ่อเนาะพี่น้องนะครับปื้ยวะ นี่ครับนะทีมงานผู้จัดนะฮะ นี่นะแล้วหนีหนีกล้องบัดนี้หนีกล้องบัดเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะให้พี่น้องเบื้องหน้าเนี่ยกลับมาได้ <laughs> เออนะครับสุดอีหลี เอา นะครับ เอาซ้ำนี่ก่อนถ้าสัญญาณภาพชัดเจนถือว่าเป็นนะครับนะโอกาสดีที่จะได้นำพานะครับไปรับชม นะมวยไทย นะครับค่ำคืนนี้เด้อเดี๋ยวมีไลฟ์สดนะครับฝากบอกนะครับพี่พี่ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยฮะค่ำคืนนี้เรามีมวยดูนะครับพรุ่งนี้นะครับถ้าใครอยู่จะพามากินปลา นะถ้าใครอยู่จะพามากินปลาเพราะว่านะครับพี่ๆทีมงานเพื่อนบอกว่านะ เพื่อนแจกปลาฟรีพรุ่งนี้ด้วยนะครับ นะแจกปลาฟรีนี่คุณแม่บอกว่ามีแจกปลาพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับไอ้
นี่แจกปลาครับ
นี่
แจกปลาฟรีแล้วก็เบิ้งไม้พัชรีต่อ
นี่แจกปลาประกวด น้ำจิ้ม
เบิ้งไงพัชรีพร้อมปื๊ดว่าเอา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจกปลา
ขออนุญาตขออนุญาตมากใกล้ๆนะครับผม
โอ้คือวางสันเนาะ
นี่ ครับนะอยู่กับ ทีมงานผู้จัดงาน
ครับผม
คนที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดงาน ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นี่หน่วยงานไหนครับแม่
ครับผมของอบตครับ
อบตวังหิน
อบตหัวหิน
หัวหิน
ครับผม
หัวหิน
หัวหิน
นะครับอบตหัวหินก็จะนำทุกท่านเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของงาน
ครับ
งานชื่องานเต็มๆชื่องานอย่างเกาะ
งาน
งานกินปลาพาเที่ยวหัวหิน
งานกินปลา พาเที่ยวหัวหิน
กินปลาพาเที่ยวหัวหิน
ครับ ครับ
นะครับอำเภอห้วยเม็กเนาะ
งานกิน มันจะมีกินกุ้งกินปลาพาเที่ยวหัวหินนี่แหละประมาณนี้
เออ เออ ครับผม
เสีย
นี่ ทีมงานต้องบอกว่าทีมงานเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของวัตถุดิบ
ครับผม ครับผม
นะครับก็คือปลาสดๆนี่ยกมาจากกระชังเลย ต้องบอกกระซิบนิดนึงนะครับคนที่นี่นี่นะครับต้องบอกว่าเลี้ยงปลากันครัวเรือนละไม่ต่ำกว่าสามสิบกระชัง
แม่นครับ
นะครับเป็นองค์กรเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มของสหกรณ์ครับเป็น
เป็นตั้งเป็นสหกรณ์
สหกรณ์เป็นของ ซี พี
ครับ
แล้วก็ของคาเตล
อ่า
แล้วก็ยังอีกไหม ของยังอีกกลุ่มหนึ่ง
แอบแอบกระซิบไม่ไม่ให้ไม่ให้สรรพากรแอบกระซิบไม่ให้สรรพากรเพื่อนได้ยินนะครัวเรือนหนึ่งปีหนึ่งรายได้ต่อครัวเรือนเท่าไหร่
ของคาเทลคาเทลห้อง มัน มันแค่สี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนนี่ถ้าเป็นยี่สิบหลุมบางสี่ก็ถ้ามีกำไรหนักๆเนี่ยก็สามสี่แสนบาท
อ่า สามสี่แสนต่อไตรมาส
ครับ
อ่าสามเดือนสี่เดือนเนี่ย
แต่ละรอบแต่ละรอบ
อ่ารอบหนึ่งสี่เดือนเลี้ยงกันสี่เดือนนะครับต้องบอกว่านะครับ
ครับ
นะ เป็นพื้นที่ที่น่าอิจฉามากมีน้ำนะครับ
ครับ
มีน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะทำเป็นรูปแบบเป็นกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นยั่งยืนนะครับ อาชีพยั่งยืนแน่นอนเอ้า
อันนั้น
เดี๋ยวเราจะ
ถ้าย้ายนั่นนั่นเพิ่นเป็นเกษตรกรเลย
อ่า เป็นเกษตรกรที่แอบแอบถามเมื่อกี้เพื่อนบอกว่านะครับ
เลี้ยงเลี้ยงปลา
กระชังหนึ่งจะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณสักประมาณหกหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นต่อกระชัง
ใช่ครับ
นะครับแล้ว
กระชังหนึ่งก็ประมาณ
เริ่มจีพอวัน
ถ้าพูดถึงมันก็หนึ่งตันหนึ่งตัน
เออ
ตัน
ตีละตันตันนิดๆนะครับ
กับสองร้อย ครับ ไม่สี่เดือนครับ
อ่านะครับ ในระยะเวลาสี่เดือน
ครับแป๊บนึง
นะน่าอยู่บรรยากาศน่าอยู่มากนะฮะน่าอยู่มากนะครับน่าอยู่มากแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับค่ำคืนนี้มาดูมวยด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะกินปลาเผื่อกันละกัน <laughs> นะถ้าพรุ่งนี้นะครับนะจะมีกิจกรรมเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่กลับด้วยพรุ่งนี้อาจจะได้อยู่ร่วมกิจกรรมเทศกาลกินปลาของชาวตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับไลน์นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ